สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลเน้นค่ำคืนวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันหลากหลายคู่นะครับ เราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านเหมือนเดิม ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องทางพวกเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปเริ่มกันที่เกมอุ่นเครื่องระหว่างอาร์เซนอลเจอแอตเลติกบิลเบาแข่งขันเวลา 5 ทุ่ม ผลงานที่ผ่านมานะครับของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยไม่ดีครับ เพราะว่าแพ้มา 2 เกมติดต่อกันล่าสุดก็แพ้ให้กับบียาร์เรอัลมา 3-2 ส่วนบิลเบา 5 เกมหลังสุดที่แพ้รวดเลยนะครับ ส่วนสถิติเจอกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่น ฝั่งของอาร์เซนอลไม่น่าจะมีการปรับทัพมากนักนะครับขุมกำลังตัวหลักๆอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นทางมาตินซูบิเมนดี้ มาตินโอเดกาดนะครับ รวมไปถึงดีแคนไรท์ส่วนกองหน้าก็มีบุคยุซาก้ารวมไปถึงวิกตอร์โยเคเลส กองหน้าคนใหม่ยืนเป็นหัวหอกคอยไล่ล่าตาข่ายครับ ส่วนฝั่งของทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาก็น่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆโดยเฉพาะ 3 ตัวรุกอย่างเอียกี้รวมไปถึงดิโก้วิลเลียมนะครับ แล้วก็โอฮานซานเซตน่าจะเป็น key man ในการลงสนามเจอกับอาร์เซนอล ภาพรวมเกมนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับ 2 เกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้สเปอร์แล้วก็บียาร์เรอัลดังนั้นเกมนี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจก่อนเปิดซีซั่นใหม่ แล้วก็มองว่าศักยภาพของอาร์เซนอลถ้าไม่ใช้โอกาสเปลืองในแนวรุกก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะเหนือบิลเบาได้แบบไม่ยากเย็น เพราะว่าฝั่งของบิลเบาในเกมรับค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควรครับ วันนี้ให้เลือกเชียร์ปืนใหญ่อาร์เซนอลสดใสกว่าครับ คู่ต่อมา
เรื่องระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับฟิออเรนติน่าแข่งขันเวลา 18:45 นาทีนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดของแมนยูเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับชนะไป 3 เสมอ 2 เกมล่าสุดก็เสมอ กับทางเอเวอร์ตันไป 2-2 นะครับส่วนฝั่งของทางฟิออเรนติน่าผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดก็เสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 0-0 ครับส่วนในเรื่องของ สถิติเจอกันนะครับทั้งคู่เจอกัน2ครั้งเป็นฟิออเรนติน่าชนะ 1 ครั้งแล้วก็เป็นทางแมนยูชนะ 1 ครั้งเกมล่าสุดแมนยูชนะไป 3-1 ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มปี 2000 นะครับส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นแมนยูข่าวดีก็จะได้อังเดรโอนาน่ารวมไปถึงทางเจสันซีนะครับกลับมาสู่ทีมอีกครั้งนะครับส่วน ตัวที่เจ็บอยู่ก็เป็นเพียงแค่ลิซาโดมาร์ติเนสที่ยังเรียกความฟิตอยู่นะครับส่วนตัวหลักไม่ว่าจะเป็นบูโน่ เฟร์นันเดส มาเตอุส กุนยา แบนเอมโบโมก็พร้อมออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงในเกมนัดนี้ส่วนฝั่งของฟิออเรนติน่านะครับก็น่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมๆนำทัพมาโดยอดีตขวัญใจแมนยูอย่างเดวิดเดเคอาร์นะครับจะยืนเฝ้าเสาส่วนตัวรุกก็มีมอยส์คีนรวมไปถึงเอเดนเซโก้ยืนเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะครับภาพรวมแมนยูได้เล่นในบ้านนะครับศักยภาพค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเยอะไม่น่าจะพลาดคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์แมนยูจะชนะฟิออเรนติน่าไปแบบไม่ยากเย็นครับ
ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเป็นนัดเปิดซีซั่นระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเจอกับแบล็กเบิร์นโลเวอร์แข่งขันเวลา 3 ทุ่มนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดของเวสต์บรอมเนี่ยก็เอาชนะราโยบายกาโนมา 3-2 ในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนแบล็กเบิร์นก็เพิ่งแพ้ให้กับ NEC ในเมเกนมา 3-1 นะครับในเกมอุ่นเครื่องเช่นเดียวกันส่วนสถิติการเจอกัน 5 เกมหลังสุดนะครับก็เป็นฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ที่ชนะ ไป 1 ครั้งนะครับแล้วก็เป็นแบ็กเบิร์นที่ ชนะไปได้ 1 ครั้งแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นการเสมอกันนะครับ เกมล่าสุดเป็นแบ็กเบิร์นที่ชนะไป2-0ครับ ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยก็น่าจะยึดผู้เล่นชุดเดิมนะครับก็มีคาร์แลนแกลนนะครับยืนเป็นหัวหอกโดยมีดาริวไดนะครับเป็นตัวสนับสนุนเหมือนเดิมส่วนแบ็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยก็จะมียูกิโอฮาชินะครับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นยืนเป็นกองหน้าพร้อมใช้ท็อดแคทเวลนะครับที่คอยสนับสนุนจากแดนกลางครับภาพรวมเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีและออกได้3หน้าเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเล่นในบ้านศักยภาพทีมแม้ว่าจะดูแผ่วๆลงไปนะครับแต่โดยรวมผมว่าฟอร์มในบ้านพวกเขาค่อนข้างแข็งแกร่งและเชื่อว่าฝั่งของทางเวสต์บรอมวิชมี ทีเด็ดมากพอครับที่จะเฉือนเอาชนะแบ็กเบิร์นโรเวอร์แล้วก็เก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับคู่สุดท้ายเป็นเกมระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับบริสตอลครับแข่งขันเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับ ก็ ไปดูภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของเชฟยูผลงาน5เกมหลังสุดที่เพิ่งแพ้นิสมา 3-2 ในเกมอุ่นเครื่องส่วนบริสตอลเกมที่ผ่านมาก็ชนะเรอัลเบลาโดลิดมา 4-0 นะครับในเกมอุ่นเครื่องเช่นเดียวกัน ส่วนผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ต้องบอกว่าเชฟยูเหนือกว่าเยอะนะครับชนะไป 4 แล้วก็เสมอเกมเดียวล่าสุดเป็นเชฟยูที่ชนะไป 3-0 ในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของเชฟยูก็จะไม่มีเจมี่แชคเคิลตันรวมไปถึงโอลิเวอร์ อาร์บัสเตอร์ที่เจ็บตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักไม่ว่าจะเป็นเซดดี้เพกเอฮิเย่วุคากี้ไทริสแคมเบลรวมไปถึงหลุยแบรี่ครับส่วนบริสตอลเนี่ยก็จะวางอานิสเมเมติรวมไปถึงสกอตทไว้นะครับคอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างเอมิลริสเหมือนเดิมภาพรวมเกมนี้เชฟฟิลด์เหนือกว่าเยอะทุกกระบวนท่านะครับแถมได้เล่นในบ้านไม่น่าจะพลาด3แต้มนะครับเพราะศักยภาพเหนือกว่าสถิติคมแล้วก็เหนือกว่าฝั่งของบริสตอลเยอะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์เชฟยูจะเก็บ3แต้มได้สำเร็จได้แบบไม่ยากเย็นนะครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางฟุตบอลที่นำมาฝากกันวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ไปตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าใครมองต่างก็ไม่ว่ากันขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเราเจอกันใหม่สำหรับแฟนบอลทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ